สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหาย ทุกผู้ทุกนาม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทย จะนำข้อมูลดีๆนะครับ ที่ในกลุ่มนักสะสมมีการซื้อขายกัน ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำข้อมูล เหล่านั้นมาให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ ยังไงก็ลองลองดูนะครับ บอกได้เลย เหรียญกษาปณ์ที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนำมาให้นั้น มีราคาสูงเกินหน้าเหรียญแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทย จะนำเหรียญสิบบาทของในหลวง ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ มาพูดมาคุยนะครับ ต้องบอกว่า เหรียญ ปีนี้ พุทธศักราชนี้มีราคาสูงนะครับ ตอนนี้ก็จับต้องไม่ได้เลยร้อนมือเลย เพราะราคาสูงมากนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีคำว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูขอบของเหรียญนะครับ เหรียญนี้จะ ขอบนะครับจะเป็นเฟืองจักรนะครับ สลับเรียบ เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมัยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ราคาก็อยู่เพียงแค่ สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยจับและร้อนมือเลย พอศนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราคาสูงขึ้นไปถึงเกือบ สองร้อย บาทแล้วนะครับ สำหรับเหรียญที่สวยๆหน่อย เหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ นี่ครับ ตรงกลางก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ มี สิบ แล้วก็ สิบ นะครับ ที่เป็นเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอยากจะแนะนำนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ หากท่านมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เก็บเอาไว้เนี่ย เก็บเอาไว้แยกให้ดีนะครับ อย่านำไปรวมกับเหรียญอื่นๆ เพราะเหรียญนี้กำลังราคาสูงขึ้นอีกนะครับ จับไม่ได้เลยร้อนมือเลย นี่ครับ นำมาให้ชมนะครับ และบอกได้เลยนะครับ เป็นเหรียญที่ราคาจะขึ้นสูงอีกแน่นอนนะครับ ในวันหน้า วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทย มีข้อมูลมาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดี ขอบคุณครับ